ในส่วนหัวจะมีลวดลายลูกศรคล้ายกับงูปีกแก้ว ซึ่งงูในสกุลนี้จะมีลวดลายแปรผันค่อนข้างมาก
ว้าว สวยใช่ไหมครับเพื่อน
หน้าตาจิ้มลิ้มมากเลย
ๆ งูก้นขบนะครับ
ว้าว
จะเป็นงูเห่าไทย เจ้างูลายสาบคอแดงนี่มีพิษรุนแรง เรารู้จักชนิดงูมันก็จะไม่ค่อยอันตรายเท่าไหร่นะ ผมก็จะนำเจ้างูปีกแก้วนี่ไปปล่อย มันแข็งแรงมากๆนะครับ ผมจะปล่อยมันกลับเข้าสู่ถิ่นที่อยู่อาศัยของมันนะครับ นี่คืองูปิงตัวแรก
และนี่ก็คือเจ้างูสายม่านพระอินทร์นะคะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม อยู่กับมิ้นในรายการเปิดสมองส่องโลกกว้าง วันนี้มิ้นจะพาคุณผู้ชมทุกคนมาทำความรู้จักกับงูงอดกันนะคะ เมื่อคุณผู้ชมทุกคนพร้อมแล้ว เชิญมารับชมพร้อมๆกันได้เลยค่ะ งูงอด เป็นงูในกลุ่มของงูปีกแก้วที่มีขนาดเล็ก ไม่มีพิษ ไม่อันตรายต่อมนุษย์ แต่มีฟันที่คมมากๆ ลำตัวมีสีน้ำตาลอ่อนหรือสีน้ำตาลอ่อนอมเทา ซึ่งตามแนวกลางหลัง ตามความยาวลำตัว จะมีลายเส้นสีเหลืองกับสีน้ำตาลเข้ม ทับเป็นทางยาวจากบริเวณลำคอไปจนถึงปลายหาง บริเวณท้องในบางตัวจะเป็นสีขาว แต่ในบางตัวท้องจะเป็นสีส้มและสีแดง เป็นจุดคล้ายกับลูกเต๋า ในส่วนหัวจะมีลวดลายลูกศรคล้ายกับงูปีกแก้ว ซึ่งงูในสกุลนี้จะมีลวดลายแปรผันค่อนข้างมาก โดยส่วนใหญ่จะพบออกหากินในเวลากลางวันบนพื้นดิน อาหารส่วนใหญ่ได้แก่ กบ เขียด จิ้งเหลน และไข่ เป็นต้น ในประเทศไทยสามารถพบเจอได้ทั่วทุกภาคของประเทศ และจะพบมากในภาคใต้ ปกติเป็นงูที่มีนิสัยไม่ดุร้าย แต่จะฉกหรือกัดก็ต่อเมื่อถูกรบกวนนั่นเอง เป็นอย่างไรกันบ้างคะคุณผู้ชม หลังจากที่ได้รับชมเรื่องราวของงูงอดกันไปแล้ว คุณผู้ชมมีประสบการณ์ในการพบเจอกับงูงอดกันบ้างไหมคะ สามารถแสดงความคิดเห็น คอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ สำหรับคลิปหน้าคุณผู้ชมอยากให้มิ้นนำสัตว์ชนิดใดมานำเสนออีกนั้น ก็สามารถแสดงความคิดเห็นและคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เช่นกันนะคะ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานเปิดสมองส่องโลกกว้าง ฝากคุณผู้ชมทุกคนกดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ ให้กับพวกเราทีมงานเปิดสมองส่องโลกกว้างด้วยนะคะ สำหรับวันนี้มิ้นต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกคนไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ